แอฟ ทักษอรเปิดตัวนนกุลกินข้าวแอนนัทเชอรี่หลุดโฟกัสเสื้อคู่อีกแล้ว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นนกุลชานนท์ประกาศจีบแอฟ ทักษอรไปหมาดๆเป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิงแถมยังบอกอีกว่าจากสถานะแฟนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านแอฟ ทักษอรเปิดตัวนนกุลแก๊งเพื่อนรุ่นใหญ่อย่างนัทมีเรีย เชอรี่เข็มอัปสรแอนทองประสมโดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณเจ้าภาพใจดี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่ป๊อปผู้ไม่มีไอจีที่ทำให้เรารวมตัวกันได้เสมอค่ะโดยงานนี้แฟนๆโฟกัสผิดจุดความเสื้อขาวคู่ ความคำว่ายูหวานเจี๊ยบเลยแม่แอฟเป็นภาพที่ดีต่อใจมากค่ะ